สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่แบงค์ชาบูนะครับ สาขา สอง ปั๊มปตทสองพี่น้องนะครับ อยู่เส้นสุขุมวิทนะครับ ฝั่งขาเข้าตัวเมืองระยองนะครับ
จะบอกนะฮะว่าที่แบงค์ชาบูเนี่ยเนื้อเขามีคุณภาพจริงๆ มีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวนะฮะ แล้วก็มีหลายอย่างให้เลือกเลย
หลายสัดหลายส่วนเลยนะ
ใช่แล้วน้ำน้ำซุปอย่างที่บอกเขามีห้าน้ำซุป เราเลือกได้เลยหม้อหนึ่งเลือกได้สองน้ำซุป มีน้ำจิ้มพอนสึน้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ดน้ำจิ้มแบงค์ซุกี้ชาบูนะฮะน้ำจิ้มซุกี้ธรรมดานะครับ
ของทานเล่นนะครับ ขนมจีบซาลาเปาทอด กุ้งทอด เฟรนช์ฟรายนักเก็ตนะครับ และทีเด็ดเลยคือเกี๊ยวซ่านะครับผม
เราขอซัดเกี๊ยวซ่าก่อนนี่ อย่างนี้เลยดูดิอืม อืมเกี๊ยวซ่าเขากรอบจริง
ผัดไทยก็ทีเด็ดนะครับ จัดไปคำโตๆครับผม
แกงกะหรี่เนื้อโอ้ยโคตรน่ากินอ่ะ อืม นี่เป็นไงล่ะ อืม อืมอย่างเงี้ย อืม ช่ำๆเลยราดกับน้ำจิ้มแบงค์ชาบูนะฮะ อืม
และสำหรับใครที่มาคนเดียวนะครับ เขามีบาร์เดี่ยวให้ได้นั่งทานด้วยนะครับผม ราคาเดียวกันเลย ไม่คิดชาร์จเพิ่มนะครับ
แบงค์ชาบูนะเขามีสองสาขา สาขาแรกอยู่ตรงปั๊มปตทตรงถนนเส้นคอสองเนาะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่ที่มาเปิดใหม่ก็คือเป็นสาขาตรงปตท
ปั๊มน้ำมัน
สองพี่น้อง
ใครสะดวกสาขาไหนก็สามารถไปทานได้ที่สาขานั้นได้เลยนะครับ และเขายังมีให้สะสมแต้มนะครับ ทาน สิบ ครั้งนะครับ ฟรี หนึ่ง ครั้งครับผม
นี่เขามีให้ทำแพนเค้กด้วยนะสำหรับกิจกรรมแบบนี้เด็กๆชอบแน่นอนถ้ามานี่ หน้าตาดีสุดๆ อืมอร่อยมันตอบโจทย์นะมันหาความรู้สึกยังไม่ได้นะ ต้องมาหาด้วยตัวท่านเองที่แบงค์ชาบูนะครับผม